ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม โอ้โหโอ้โหห้ามหันกันหน้าดูเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหใครจะชนะนะคะ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เย้ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Sritala2SIS วันนี้พี่ไบร์ทกับใบชาจะมารีวิวของเล่นสุดฮิตนะคะ
สลา ฮิตนะคะ อยากรู้หรือยังคะ ว่าของเล่นสุดฮิตมันคืออะไร
มันก็คือ
Pop It สุด
อิดนั่นเอง
Pop It สุดฮิต
ของพี่ไบร์ทมีลายอะไรบ้างคะ หยิบชิ้นแรกขึ้นมาเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นลายเรนโบว์
แล้วของใบชาล่ะคะ
นี่นะคะเป็นลายสี่เหลี่ยม
เป็นลายผีเสื้อ
เป็นลายผีเสื้อนะคะ
นี่ก็คือเท้า นี่นะคะคือเท้า pop it ค่ะ
อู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 นกฮูก Pop It ใบชาค่ะ
อู้ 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 บินมาอย่างประหลาด
เสียงพี่ไบร์ทไม่เหมือนนกฮูกเลย
นี่ก็คือมิกกี้เมาส์
นี่นะคะ pop it ของเด็กๆนะคะอู้ยสวยมากเลยค่ะ
พี่บายขอกดก่อนนะ
แล้วเขาเล่นกันยังไงอะคะ
นี่นะคะก็คือเล่นแบบนี้
ไหนไหนไหน วิมีเสียงด้วย ต๊อก แต๊ะตะอ๋อ เวลากดแล้วก็จะมีเสียง และอีกด้านหนึ่งล่ะคะ กดได้ไหมคะ
กดก็ได้นะคะ แต่มันจะเสียงเบาค่ะ
อ๋อ ไหนไหนลองดูสิ
มันรู้มันก็
อ๋อ อีกด้านหนึ่งไม่
บางอันมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ
อ๋อ ด้านนี้จะไม่ค่อยมีเสียง แล้วของน้องใบชาล่ะคะอุ้ยสวยอะผีเสื้ออู้ใบชากดทีละสามปุ่ม ประเสียงดังประละละประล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 ะ
ปละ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 ถ้าทุกคนเครียดนะคะ อันนี้มันเป็นของเล่นคลายเครียดค่ะ ถ้าทุกคนถ้าทุกคนเครียดนะคะ ก็คือกดเล่นชิวๆนะคะ ฟังเสียง
ลองฟังเสียงนี้
ทุกคนลองฟังเสียงสิ
อ่าเอามากดกดฟังเสียงใกล้ๆดูซิว่าเสียงมัน
ค่ะ บอก
ยังไง ทีละคนสิทีละคน อ่ะกดเอามาใกล้ๆเนี่ย
นะคะก็เป็นแบบว่าเออเสียง
อ่ะเดี๋ยวเราจะมามาแข่งกันนะคะ
เป็น
โดยการเป่ายิงฉุบ แล้วใครชนะก็ได้กด pop it ก่อน แล้ว pop it ใครหมดก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ โอเค
โอเคค่ะ
ปล่อยยิงฉุบกันเลย
อ่า เริ่มเลย
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ใบชาชนะใบชากดเลย หนึ่งแถว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ใบชาชนะใบชากดเลยค่ะ แถวสีส้มนะคะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ใบชาชนะใบชากดแถวสีเหลืองค่ะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ้าวพี่ใบชนะใบชาทำไมออกอย่างนั้น
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ใบชาชนะใบชาสีฟ้าแล้วใบชาจะหมดแล้วนะคะทุกคนใบชาเหลือแถวเดียว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
มีพี่ใบชนะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบจบกัน
ใบชาชนะค่ะใบชาเป็นผู้ชนะเกมแรก เย้อ่ะให้โอกาสพี่ไบร์ทอีกอีกครั้งหนึ่งอ่ะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเล่นเล่นอีกเกมหนึ่งอ่ะเกมที่สองเราจะมาแข่งกดผีเสื้อกันนะคะทุกคน พร้อมหรือยังคะเด็ก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ๆอ่ะโอเค Are you ready
โอเค ready ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบเป่ายิงชุบ
Yes
พี่ไบร์ทชนะ
ปากกระเป๋ายิงชุบ
ใบชาชนะ สีแดงเลยค่ะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบเอา
ใบชาชนะอีกแล้วค่ะ
นึกว่าจะออกกันไกลอ่ะทำไมไม่ใช่ฉลาดจัง ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
พี่ใบชนะใบชาอย่าขี้โกงใบชาขี้โกงอ่า
ไม่ใช่ เอากันแล้วยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ
พี่ใบชนะค่ะ พี่ใบออกกันไกล
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ใบชาชนะ พร้อมกัน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
พี่ใบชนะ
ทำไมสูสีกันจังเนี่ย ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบ
อืม ใบชาชนะ
เมื่อกี้ว่าจะออกกันไกลอยู่แล้วอะกลับมาเปลี่ยนใจเป็น ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เสมอกันแล้วนะตอนเนี้ย พี่ใบชนะ
ยังยิงยาวไปกระเป๋ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
ใบชาชนะอุ้ยตอนนี้เสมอกันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหลือคนละแถวแล้วของพี่ไบร์ทเหลือสีม่วงแถวสุดท้าย
ทำไมเรา
แล้วก็ของใบชาก็เหลือสีม่วงแถวสุดท้าย รอบนี้ เป็นรอบตัดสินนะคะ ว่าใครจะชนะ อ้าว พร้อม
ยังยิงยาวไปกระเป๋ายิงชุบ
เย้ใบชาชนะสองเกมนะคะเพื่อนๆใบชาชนะทั้งสองเกมเลย
ย่าฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ใครนะคะ อะไร ไม่ได้ยินเลยค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลทำไมไม่ได้ยินเสียงเลย
บอกไง
มีใครอยู่ไหมคะ
พี่ไว้อันนั้นนี่ป๊อป
ค่ะ
อ่า ตอนนี้เรา
หนึ่งสอง
เรามี pop it อยู่แปดชิ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วทีเนี้ยเราจะมาแข่งกันกด pop it พี่ไบค์กับใบชาจะแข่งกันกดนะคะ ของใครกดเสร็จก่อน คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ พร้อมหรือยังคะ
หนึ่งสองสามพร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม
เย้ชนะ
ทั้งหมดเลยค่ะใบชาขาทั้งหมดเลยค่ะใบชาสู้สู้พี่ใบสู้สู้ตอนนี้ใบชาถึงนกฮูกแล้วหูใบชากดทีละสองหูหูเร็วมากเร็วมากหูพี่ใบก็ถึงนกฮูกนะคะโอ้โหพี่ใบก็ผีเสื้อตัวสุดท้ายแล้วใบชาก็ผีเสื้อตัวสุดท้ายนะคะ
ทั้งหมดทั้งหมด
ทุกคนนี่นะคะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ พี่ใบก็ผีเสื้อตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนหูโอ้โหหูห้ามหันกันหน้าดูเลยค่ะโอ้โหหูใครจะชนะนะคะ ผีเสื้อตัวสุดท้ายแล้วใบชาเร่งมือเข้าใบชาเร็ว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 ใครหมดบิงโก้
เย้ มาแล้ว
พี่ไว้ไม่ชาเร็วๆค่ะไม่ชาสู้
เอาเหลือสุดท้าย
เย้
เย้
เอียงจริง
เอา
เอาพี่ไว้
ไม่ มันเสร็จไปแล้วมันปุ่มขึ้นมาอีกหนูดูหมดแล้วมันเสร็จไปแล้ว
เอา
สรุปนะคะพี่ใบชนะ
อ่าโอเค เกมนี้พี่ไว้เสร็จก่อนใบชา พี่ไบร์ทชนะ เกมเกมนี้พี่ไบร์ทชนะ ส่วนเกมเป่ายิงฉุบใบชาชนะนะคะ สรุปใบชาชนะเกมเป่ายิงฉุบ ส่วนพี่ไบร์ทชนะเกมกด pop it สรุปแล้ว เสมอกันค่ะ ไม่มีใครแพ้ใครชนะนะคะใบชาขาวันนี้เล่น pop it สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ใบชาชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ดีใจไหมคะ วันนี้ได้ pop it
ดีใจค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวของเล่นสุดฮิต
pop it สีสันสวยงาม
ก็คือป๊อปอิทสีสันสุเรงเงาโอะชอบมากนะคะ คือแม่เราซื้อให้นะคะก็มี
เป็นบ้านหัว
ถ้าทุกคนเดี๋ยวคิดเครียดนะคะ ก็เล่นได้นะคะ คือสนุกมากค่ะ เสียงเปาะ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 
ตื้อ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 
สันเปาะ สนุกมากนะคะก็คือคลายเครียดได้เลยนะคะ
ผสมกันเลย คลายเครียดได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิว pop it ของเรา ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้ช่อง Sritala2SIS ด้วยนะคะ bye bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ